สาวยโสธรใจหำพรยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงอ้ายปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานส่วนแทน แงนเบิ่งองค์นาคคู่องค์ขันคากแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจ ใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแก่น เด ใจ ห่างห่าง หอดบุญเดือนหกยามฝนตกห้ำพื้นน้องนี่ยืนสะอื้นจนใจจืดหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องบ่ เจ้าผู้ต่อตะลอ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 ง เดี๋ยวเบิ่งคนน้องเสียงจูจุดบั้งไฟแสนน้องได้ยืนคอแงน จำบ่ได้ พี่น้องอะ
เฮ้ย มาสั่งอันกิตเตอร์นางแท้
เอา
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง
อย่าเพิ่งห่อค่ะความฝันนะมาห่อถุงเซเว่นซะก่อนนี่
อ้าว
นี่เอาไปก้อยค่ะหนูลาบสวยลาบค่ะ เออ นี่ห่อถุงเซเว่นไปก่อน
แมน
แม่นบอเนาะ
จ้า
เออ
หอบอีหลี
ไป หอบขึ้นรถบัดตานี้
เออ หอบขึ้นรถไป
มา
ไปก่อนเลย
หอบเอา
ฉันขอกินไอติมกับแม่ก่อน
แล้วเนาะแล้วบ่ งานถ้าคือหมอซื้อแบบนี้เลย
นี่
อุ้ยเซเบียนแบบนี้
ไปได้แนวลงนั่น
อ้าวพี่หมอนน้ำแข็ง
ขอบคุณค่ะ
ถ้าว่าของเฮามีแล้ว
พี่แองจี้
ฮะ
บอกอุ๋งอิ๋งมันลดน้ำหนักในเด้อตัวมันใหญ่แล้วเด้อเนี่ย เนี่ย เบิ่งดู แม่มันใหญ่ไปนานแล้วเด้อุ๋งอิ๋งน่ะ
อย่าหาว่า
แม่ต้องบอกอุ๋งอิ๋งลดน้ำหนักได้แล้วเด้
เฮาบ่บิวตี้มันว่าพี่เองสิได้กินหลายเจ้าให้ออกข้างหมดแล้วมันว่า
แม่หน่อยเลี้ยงดีเนาะเฮ็ดจั่งใด
พี่เองสิจะได้กินเจ้าจะสิกินหลายเพิ่นว่ามันออกข้างหมดแล้วเพิ่นว่า อืม
มารอบนี้เพิ่นได้สีผมใหม่เด้น่ะ เออ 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 โอ๊ยผมสะบัด โอ๊ยผมเลยสิถูกอุ๋งอิ๋ง
ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดสะบัดสะสะสะ
อุ๋งอิ๋งอย่าเออ เออ เขาร้องสั่นติ
มันของจะสั่นบ่สู
หลานร้องบ่เป็น
เออมั่ว
ซัดซัดเด้อ
สั่นละสิ
แกเลย
ไม่เว้นสะบัดซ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 ัดเด้ซัดซัดเด้
เออ
แกะเองเบิ่ง ให้ความสามารถเจ้าของนั่น
พู้นเด้
เออ
แกะได้อยู่
มันก็แกะบ่ได้คือเก่าเนี่ยบ่ได้มือปกติเด้
ก็ถ้ามือปกติก็บ่เอาแกะ
บ่มันต้องกำไงล่ะเอามือนี่ล่ะกำไว้มันก็กำบ่ได้
บ่แม่น
เปิดได้อยู่
มันต้องกำฝั่งนี้แล้วก็มือฝั่งนั้นเปิด
เปิดได้อยู่อยู่ผู้เดียวเราก็เปิดของเราได้
มันแถลง
อยู่กับแม่ซื่อนี่ล่ะ
อย่ามาตีแถลงเว้า
สิมายิ้มน้อยยิ้มใหญ่หยังอยู่นี่คะ
อ้าว <laughs> No
ไปกิน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็พี
ใส่ห้าแม่ซาลาเปา
ซาลาเปา
กินแต่ซาลาเปาหนาจะเป็นซาลาเปาเหรอ